เมนูเหลาข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับปลาช่อนผัดขึ้นฉ่ายครับเมนูนี้ทำทีไรเปลืองข้าวมากๆครับ ตั้งกระทะครับแล้วก็นำปลาช่อน เป็นชิ้นๆเนี่ยนะครับลงไปทอดให้เหลืองกรอบเลยนะครับปลาช่อนเนี่ยเชฟก็ซื้อมาจากตลาดนะครับสั่งให้เขาทำให้เขาแล่ให้เรียบร้อยเลยครับสะดวกครับสมัยนี้ไม่ต้องมานั่งแล่เองไปจับเองให้ยุ่งยากครับ เอามาแล้วเราก็ไปล้างน้ำนะครับแล้วก็เคล้าเกลือเล็กน้อยนะครับในการทอดเขาก็จะได้คาวน้อยลงด้วยนะครับ ใช้ไฟกลางทอดไปเรื่อยๆครับนี่แหละครับเหลืองกรอบน่ากินเลยนะครับไม่ต้องไปชุบแป้งทอดเลยนะครับ การชุบแป้งทอดเนี่ยมันจะทำให้กรอบจริงครับแต่กรอบไม่นาน ทอดเหลืองได้ที่แล้วก่อนจะตักขึ้นก็เร่งไฟให้แรงขึ้นนะครับเพื่อจะรีดน้ำมันออก ปลาช่อนของเราก็จะได้ไม่อมน้ำมันครับ มาเสด็จน้ำมันเตรียมไว้ก่อนเลยครับ ตั้งกระทะอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยใส่กระเทียมสับลงไปครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยนะครับ กระเทียมเหลืองได้ที่ก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ1ช้อนโต๊ะครับ ผัดต่อเลยครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครับ ซอสหอยนางรมอีก1ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายอีก2ช้อนชาครับ ใช้ตะหลิวเนี่ยคนให้น้ำตาลละลายให้หมดเลยนะครับแล้วก็ใส่ปลาช่อนที่เราทอดเรียบร้อยเนี่ยลงไปเลยครับ ผัดให้ปลาช่อนดูดน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะครับแล้วเชฟก็จะเติม ขิงซอยลงไปเลยครับอีก50กรัมครับ ตามด้วยขึ้นช่ายซอยอีก70กรัมครับ ต้นหอมหั่นท่อนอีก2ต้นครับ แล้วก็พริกจินดาแดงซอยนะครับตัดสีลงไปด้วยครับ ผัดให้ทุกอย่างสุกอีกรอบหนึ่งครับ นี่แหละครับโอ้โหน่ากินมากๆเลยนะครับปลาช่อนผัดขึ้นฉ่ายเนี่ยจะไปกินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยเนี่ยก็เข้ากันดีมากๆเลยนะครับ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับราดข้าวสวยร้อนๆนะครับ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับเมนูนี้ ลองไปทำกินกันดูนะครับเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับไม่ยากเลยนะครับอย่างที่บอกครับปลาสมัยนี้อยากจะให้เขาหั่นอะไร ถอดเกล็ดอะไรยังไงเขาทำให้เรียบร้อยเลยครับ เป็นเมนูที่ ง่ายๆครับทำตามได้แน่นอนครับ เมนูหน้าเป็นอะไร ลองติดตามชมกันครับ